หอมแดงเป็นพืชที่มีบทบาทสำคัญมากที่สุดชนิดหนึ่งของคนไทย มันเป็นทั้งอาหารและยารักษาโรคหลายชนิด และหลายคนก็ใช้หอมแดงรักษาโรคเลือดโรคลมต่างๆ การกินหอมแดงเยอะๆก่อนเข้านอนอาจจะลดการมีลูกได้ ถ้าหายใจลดกันบ่อยๆเข้า หอมแดงเป็นพืชที่ใช้สารเคมีค่อนข้างสูงมากทีเดียว ถ้าซื้อจากตลาดทั่วๆไป การเลือกกินหอมอินทรีย์หรือปลูกเองจึงเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด ฤดูกาลที่ควรจะปลูกหอมแดงก็คือหลังจากหมดฝนไปแล้ว สิ้นเดือนตุลาปุ๊บให้รีบเตรียมแปลงปลูกได้เลย มันใช้เวลาแค่ 3 เดือนเท่านั้นเอง เราก็จะมีหอมแดงไว้กินตลอดทั้งปี การปลูกหอมแดงมันง่ายมาก และก็ไม่ต้องทำเยอะ แค่แปลงเดียว ครอบครัวหนึ่งก็กินไม่หมดแล้ว ง่ายที่สุดก็คือการเริ่มขุดแปลง ทำแปลง ให้ดินร่วนซุยให้มากที่สุด แล้วก็ปรับแปลงให้เสมอกัน การปลูกหอมแดงเราเอาหัวหอมมาเป็นต้นพันธุ์สำหรับในการปลูก ฉะนั้นเราก็จะเลือกหอมแดงที่เก็บมาแล้วไม่ต่ำกว่า 2-3 เดือน แล้วก็มาแกะออกเป็นกลีบๆ เพราะว่าแต่ละกลีบก็จะกลายเป็นต้นใหม่ขึ้นมาอีกต้นหนึ่ง นี่คือหอมที่เราจะเอาไปปลูก สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเวลาปลูกเนี่ยต้องเอาด้านโคนลง ด้านโคนคือด้านที่มีรากนิดหน่อย หรือด้านที่มีขาวๆ ด้านปลายคือด้านที่มีปลายแหลมๆ อันนี้คือสิ่งที่จะต้องเข้าใจให้ดี ด้านโคนเอาเสียบลงดิน ตั้งไว้เฉยๆ ไม่ต้องถม เพราะว่าถ้าถมเนี่ยจะงอกช้าขึ้น ทีนี้เราก็ตั้งกันห่างกันประมาณแค่ไม่เกิน 1 คืบ ก็พอ เพราะว่ารากมันจะไปไม่ไกลมาก ฉะนั้นหอมแบ่งจึงปลูกได้เยอะมาก แปลงเล็กๆ แปลงเดียวก็จะได้ผลผลิตสูงมากทีเดียว หลังจากเสียบหัวหอมตั้งไว้กับดินเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็ใส่ปุ๋ยหมักหรือขี้ไก่ก็ได้ ใส่บางๆ ถ้าเป็นขี้ไก่ใส่บางๆ ไม่ต้องใส่เยอะ ถ้ามีปุ๋ยหมักก็เติมเข้าไปได้ ยิ่งปุ๋ยหมักใส่มาก ยิ่งแตกหัวได้เยอะ หัวหนึ่งอาจจะแตกได้เยอะทีเดียว จากนั้นก็เอาฟางมาคลุมให้หนา หนาประมาณ 3 นิ้วก็ได้ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหนาเกินไป เพราะมันแทงขึ้นได้เสมอ ใบที่แทงออกมาใหม่เนี่ยมันจะแหลมมาก แล้วมันก็จะแทงทะลุฟางขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลว่าฟางจะหนาเกินไปหรือไม่ ถ้าอยู่กันไม่หลายคน 2-3 คนเนี่ยก็ปลูกแปลงแค่ 3 เม็ด 4 เม็ดก็กินไม่หมดทั้งปีแล้ว แต่นี่เราอยู่กันหลายคน เราก็เลยต้องปลูกเยอะ แล้วก็ที่นี่เราก็ปลูกเยอะได้ เพราะเรามีแรงงานต่างด้าวค่อนข้างเยอะทีเดียวที่ช่วยเราปลูกและก็ช่วยเรากินด้วย ขอย้ำว่าถ้าอยู่กันไม่หลายคน 2-3 คนเนี่ย ปลูกแค่แปลงเดียวยาวประมาณสัก 3-4 เมตร ก็จะมีหอมแดงกินทั้งปีกินไม่หมดเลย ดังนั้นอย่าปลูกมากมันเหนื่อย การทำสวนหลายๆคนบางครั้งก็มีความเพลิดเพลิน มีความสนุกสนานร้องรำทำเพลงกันไป อันนี้ก็คือผลประโยชน์ของการทำงานหลายๆคน มันจะสนุกและมีชีวิตชีวา ถ้าทำคนเดียวเนี่ยไม่ควรทำเยอะเพราะมันจะน่าเบื่อมาก แต่ถ้าทำหลายคนเนี่ยทำเยอะได้มันจะสนุกและเราก็จะลืมวันลืมเวลา หลังจากคลุมฟางเสร็จเรียบร้อย ก็อย่าลืมรดน้ำเปียกๆอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะมาเต้นรำกันแบบนี้ หลังจากรดน้ำเสร็จ แค่ 2-3 วัน หรือบางครั้งก็ไม่เกิน 5 วัน เราจะเห็นมันงอกขึ้นมา ยอดแหลมๆก็จะแทงทะลุฟางหนาๆขึ้นมาได้แบบนี้ ถ้าคลุมฟางไม่หนาก็จะเห็นมันงอกขึ้นมาแบบนี้ ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นหญ้างอกขึ้นมาด้วยเช่นกัน ก็จะทำให้เป็นภาระในการมาถอนหญ้าอีกรอบหนึ่ง การคลุมฟางให้หนาจึงเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามาก เพราะหญ้าจะไม่ขึ้นเลย และไม่ต้องรดน้ำบ่อย หอมแดงเมื่อมันงอกโผล่พ้นฟางขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะโตเร็วมากหลังจากนั้น แค่เวลาไม่กี่วันเราก็จะทึ่งกับมันเลย จากนั้นไม่นานจากหอมกลีบเดียวเท่านั้นเอง พอมันมีใบแตกขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเริ่มแตกกออย่างรวดเร็วหลังจากนั้น ถ้าดินเราดีมาก มันก็จะแตกกอเยอะมาก บางกออาจจะแตกได้มากถึง 5-6 กลีบก็มี จากเวลาที่ปลูกแค่กลีบเดียว มันจะขยายอย่างไม่น่าเชื่อเลย พอหอมเริ่มเป็นหัวนิดหนึ่ง มันก็จะออกดอกออกมาในขณะเดียวกัน แต่อย่าหลงไหลกับความงามของดอกหอม ทันทีที่เห็นดอกให้รีบเก็บ เก็บให้หมดแล้วก็เอาไปกิน เพราะว่าถ้าไม่เก็บมันจะเอาอาหารไปเลี้ยงดอก แล้วก็ทำให้หัวแฟบและหัวน้อยลง หัวเล็กลง ฉะนั้นจงกินดอกหอมให้มากที่สุด เพราะมันอร่อย หวาน จะผัด จะลวก จะแกง ได้หมด มันคืออาหารที่อร่อยมาก จากนั้นไม่นานเราก็จะสังเกตเห็นว่า หัวหอมเริ่มโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะแตกออกมากๆ สังเกตดูว่า หอม มีกลีบหัวที่ มากขึ้นและก็ใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว พอเห็นหัวหอมแตกมากขึ้นมากขึ้นแล้ว เมื่อไหร่คือเวลาที่ควรจะเก็บหอม ให้สังเกตดูใบ ปกติถ้าใบมันเริ่มหักแบบเนี้ย แสดงว่าพร้อมที่จะโดนเก็บแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องเก็บแล้ว อย่าปล่อยให้แห้ง ถ้าปล่อยให้แห้ง แล้วใบมันจะเปื่อย มันจะเอามามัดได้ยาก มันจะได้แค่หัวมันมา ฉะนั้น ถ้าใบยังตรงๆอยู่ ไม่มีใบหักเลย แสดงว่ายังไม่พร้อมที่จะเก็บ นะ ถ้าใบมันหักแบบนี้ เราจะเห็นว่าใบมันไม่มีระเบียบเลย อย่างเงี้ยคือเก็บได้เลย นี่คือหัวหอมที่พร้อม ที่จะเก็บแล้ว เราก็จะต้องรีบเก็บ ปกติแล้วการเก็บหอมก็แค่ดึงขึ้นมาได้เลย แต่ในลักษณะนี้ก็คือมันจะทิ้งไว้นานเป็นนิดหนึ่ง อันนี้ลำต้นมันเริ่มจะ กรอบแล้ว ลำต้นมันเริ่มจะไม่แข็งแรงแล้ว เราก็เลยดึงลำต้นยากขึ้น แต่ถ้า ลำต้นมัน ยังตรงๆอยู่ แต่ใบเริ่มหักนิดหนึ่ง นั่นคือขนาดที่พอดีที่จะทำให้การเก็บง่ายขึ้นสะดวกขึ้น พอเก็บได้เยอะๆแล้ว เราก็เอามามัดรวมกัน เพื่อที่จะได้เป็น มัดที่จะเอาไปห้อย เก็บไว้ได้นานๆได้ ดังนั้นถ้าเราปล่อยให้นานเกินไป ใบ ก็จะ ขาดง่ายทำให้เรามัดไม่ได้ ในขณะที่ใบยังเขียวอยู่เนี่ย จะทำให้ มัดง่ายขึ้น ซึ่ง บางครั้งหลายๆคนก็จะเอาไปสานเอาไปถัก ทำให้สวยงามได้ แต่ที่นี่เราก็ไม่ค่อยถนัดในเรื่องของความสวยงาม เราก็เลยมัดมันแบบง่ายๆอย่างนี้แหละ โดยใช้ตอกไม้ไผ่ มัด เป็นมัดอย่างเงี้ย จากนั้น เราก็ สามารถที่จะเอาไป ห้อยตากไว้ เพื่อเก็บกินได้ตลอดไป หอมที่ซื้อจากตลาดจะเป็นหอมที่เร่งด้วยเคมีและฮอร์โมนอย่างมาก ฉะนั้นหอมจากตลาดจึงเก็บได้ไม่นาน ปกติไม่ค่อยเกิน 3 เดือน มันจะเริ่มแฟบ แต่ถ้าหอมที่ปลูก โดยไม่ใช้เคมีเลยใช้ปุ๋ยหมัก อย่างดีเนี่ย หอมเหล่านี้จะเก็บได้นานถึง 1 ปีเลยทีเดียว ดังนั้นเราซื้อหอมแพงๆกินเนี่ย ปกติก็จะมีแต่น้ำในนั้นไม่ค่อยมีสารอาหาร เพราะว่ามันจะแฟบเร็วมาก แต่ถ้าปลูกเอง สารอาหารมันเยอะมันก็จะอยู่นานมากขึ้น เมื่อมัดเสร็จแล้วเราก็จะเอามาห้อยไว้บนราว ที่มีอากาศถ่ายเทได้ ตลอด แต่ต้องอยู่ในร่มไม่ควรตากแดด ถ้าเราห้อยไว้อย่างนี้ในร่มเนี่ย มันจะอยู่ทนนานมาก ฉะนั้นเวลาเก็บหอมอย่าให้โดนแดดอีก แล้วก็เก็บไว้ในร่มเสมอ ให้ลมผ่านได้ หอมที่ดีรสชาติอร่อยและมีประโยชน์มาก จะต้องปลูกเอง หรือถ้าซื้อก็ต้องซื้อจากกลุ่มเกษตรอินทรีย์ที่ปลูกด้วยความเอาใจใส่ ถ้าจะปลูกเองก็ง่ายมากรีบปลูกเลย